สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับ ช่อง กินอยู่กับมะเร็ง by Arnon นะครับ ในมื้อ บ่ายๆแบบนี้อากาศร้อนๆแบบนี้นะครับ เป็นมื้อเบาๆนะครับไม่ใช่มื้อหนัก เป็นอีกมื้อหนึ่ง หลังเที่ยงมาแล้วนะครับกินข้าวเที่ยงมาแล้ว แล้วก็เป็นมื้อเบาๆนะครับก่อนที่จะ ไปมื้อเย็นอีก2ชั่วโมงข้างหน้านะครับ เป็นขนมปังโฮลวีตนะครับซึ่งผู้ป่วย ที่เป็นมะเร็งสามารถกินได้นะครับ2แผ่นนะครับ ตามมาด้วย นม ถั่วเหลืองชนิดจืด นะครับ ไม่ได้ค่าโฆษณานะครับ อย่างนี้เรากินได้นะครับ นมถั่วเหลืองชนิดจืดนะครับ เราสามารถกินได้นะครับ เพื่อมาบำรุงร่างกายใน ของเราเองนะครับแล้วก็วันนี้เราพอดี แวะไปซื้อของที่สะดวกซื้อนะครับก็ได้กล้วยหอมมา1ลูกนะครับ เราจะมาทำเป็นไส้ นะครับเป็นไส้ขนมปังนะครับ เพื่อให้มันมีรสชาติเพราะไม่งั้นแล้ว มันก็จะจืดสนิท นะครับ ทำให้เราไม่อยากกิน ครับในการเพิ่มรสชาติก็ไม่มีอะไรครับ มีดสะอาดปอก หั่นลงไป หั่นกล้วยลงไปนะครับ เพื่อให้มันเป็นไส้ เราเป็น ผู้ป่วยมะเร็งนะครับโอกาสที่จะเบื่ออาหารสูงมาก เพราะไหนจะต้องทนกับเคมีบำบัดไหนจะต้อง กินอาหารที่รสไม่จัด อาหารไม่ใส่น้ำตาลอาหารก็ไม่ใส่เกลือกับข้าวนะครับ ซึ่งจะทำให้เราเป็นคนอยาก กินอาหารยากขึ้นมา จึงต้องให้ สรรหานะครับ หาของมารับประทานกันดู <coughs> เพื่อไม่ให้เราเบื่ออาหารนะครับ อันนี้ก็ได้แล้วนะครับแค่นี้เอง ไส้ขนมปังโฮลวีต นึกว่ามันเป็นแซนด์วิช กินอย่างสบายสบายง่ายๆอร่อยอร่อยนะครับ มั่บเข้าให้ รสชาติของขนมปังคือจืดอยู่แล้วนะครับ มีความหอมในตัวขนมปังอยู่แล้ว เน้นว่าเป็นขนมปังโฮลวีตนะครับ อย่าเป็นขนมปังขัดขาว นั่นมีสารขัดขาวนะครับ ไม่เหมาะกับ ผู้ที่ป่วยเป็นมะเร็งอย่างพวกเรานะครับ ตามมาด้วยนมจืด เท่านี้ก็มีความสุขแล้วนะครับ แต่ต้องระมัดระวังนะครับ อย่าไปกินบ่อย 2 อาทิตย์สักครั้งหนึ่งหรืออาทิตย์ละครั้งหนึ่ง เพราะว่านี่คือแป้ง เป็นคาร์โบไฮเดรตนะครับ มันไปสะสมในร่างกายแล้วก็จะทำให้เราอ้วน ไขมันเพิ่มมากขึ้น นะครับ กินแต่พอดี กินแต่พอหายอยาก นึกในใจเสมอ กินน้อยตายยาก กินมากตายไว แซนด์วิช ใช่ไหม มั่บเข้าให้ คลิปของเรานี้ก็จะเน้นกันในเรื่องของ อาหารการกินนะครับ กินให้ได้ กินให้อร่อย และสำหรับท่านที่จะเข้ามาคอมเมนต์ หรือมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามา เพื่อเรามีผู้รู้ ที่เป็นท่านอื่นนะครับ มาช่วยกันตอบ ก็จะได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันใน คลิปของเรานะครับ มั่บเข้าให้ คลิปสั้นๆ ง่ายๆ อร่อยอร่อย สำหรับ ผู้ป่วยที่เป็นมะเร็ง คลิปหน้าเจอกันใหม่ วันนี้ขอทุกท่านโชคดี หายจากโรคภัยไข้เจ็บ เราจะหายจากโรคมะเร็งร้ายนี้ ไปด้วยกัน กินอยู่กับมะเร็ง by Arnon สวัสดีครับ สดชื่น